แกะเบบี้ทีกัน
ฮะ
V1
เออนึกว่าไหนก็ไม่ได้เขากินข้าวแล้วมันไม่คือ
เดี๋ยวนะ ได้ตัวอะไร แกะยากหน่อยนะ จะได้ตัว secret ไหม ยังไม่เห็นการ์ด อยากได้ตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้ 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 แล้วก็ทั้งตัวนี้ มาดูกันจะได้ตาอะไร จะไม่ดูการ์ด มันจะได้ลุ้นไป ตัวสีเขียว ได้ตาอะไร ได้ตัวสีเขียว แต่ได้ตาอะไร ได้ตาโกด นี่ ตาโกด มันกิ้งไม่ได้นะ นี่ กิ้งไม่ได้ เฮ้ย หัวน้องเป็นสีชมพู สามารถถอดออกได้นะ เอาไปเปลี่ยนกับตัวอื่นได้ ดูการ์ดก่อน ในการ์ดก็เป็นตาโกด น่ารัก กิ้งไม่ได้ มันเป็นตาแก้ว
เครื่องดื่มผสมสมุนไพรดูแลสุขภาพเพื่อ
ตาแก้ว
สุขภาพของท่านทั้งท่านหญิงและท่านชาย S1000 มีส่วนผสมของ
น่ารักมาก
หนึ่งราก 30
เนี่ย